ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับ รถ DIY ของท่านนะครับ ท่านจะเอาไปใช้ทำเป็นรถไฟฟ้านะครับ4ล้อได้เลยนะครับ อันนี้รถไฟฟ้า 3,000 วัตต์ 72 โวลต์นะครับ 4,100 รอบนะครับ เราไปใส่ CVT ใส่เกียร์ออโต้เกียร์ อะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์รอบเร็วนะครับ รอบจัดรอบสูง นะครับ มาพร้อมกัน 3 ส่วนนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์นี่น้ำหนักอยู่ประมาณ 14 กิโลนะครับ 13-14 โลประมาณนะครับ ซึ่งหนักมาก สำหรับงาน มอเตอร์นะครับ แต่ก็ เบานะครับสำหรับงานเครื่องยนต์ มันจะหนักพอๆกับเครื่องยนต์นะครับ ตัวเนี้ย หนักพอกับเครื่องยนต์แต่เราใช้แบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 72 โวลต์นะครับ ความเร็วรอบในการหมุนก็คือ 4,100 รอบนะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 4 แรงม้านะครับ 4 แรงม้า 3,000 วัตต์นะครับ 72 โวลต์นะครับ มาพร้อมกับตัว control นะครับ control 3,000 วัตต์ 72 โวลต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะปล่อยไฟออกไปทาง 3 เส้นนี้นะครับ 3 สายต่อกันนะครับ ให้เข้ากับไปดูที่หน้าเว็บอีกทีนึงนะครับ ถ้าจะดูวิธีการต่อนะครับ ก็เข้าไปดูที่ ดูการ ทดสอบที่นี่นะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นเส้นของไฟบวกนะครับ บวกลบจากแบตเตอรี่ ตัวนี้ต้องต่อผ่านเบรกเกอร์หรือสวิตช์ overload มานะครับ เพื่อป้องกัน วงจรพัง นะครับกรณีที่ออกงานทำงานหนักแรงหนักเกินไปนะครับ จะมีสายไฟสายควบคุมนะครับ ตัวนี้จะทำงานคู่กันกับตัวนี้นะครับ เป็น สาย Hall sensor นะครับ วัด ท้ายมอเตอร์ มีสวิตช์กุญแจ มี ปลั๊กถอยหลังนะครับปลั๊กถอยหลัง มีตัววัดรอบมอเตอร์ มีตัวเบรกนะครับ ตัวนี้เบรก ตัวนี้เป็น คันเร่งนะครับ คันเร่งไฟฟ้านะครับ ชุดนี้ก็มากับคันเร่งไฟฟ้าที่เป็น คันเร่งเท้านะครับ ตัวนี้คันเร่งเท้า นะครับ ในการใช้กับรถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาท่านใช้งานนะครับ ท่านก็ เอาไปประกอบได้เลยนะครับ ไปหาอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมแต่ง ตามที่ท่านต้องการได้นะครับ ตรงนี้ ชุดนี้จะเป็นชุด 3 ชิ้นนะครับ ก็คือตัว คันเร่งไฟฟ้า control brushless control ขนาด 3,000 วัตต์ 72 โวลต์ แล้วก็มอเตอร์ 3,000 วัตต์ 72 โวลต์ 4,100 รอบนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ หาสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บเราเท่านั้นนะครับ นักประดิษฐ์อิสระคิดนอกกรอบนะครับ